ที่ผมว่าอยู่ที่งานเกษตรนะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้า วิศวกรรมนะครับ ที่ไบโอดีเซลนะครับ ที่นี่ครับมีวิจัยไบโอดีเซลนะครับ เอลิกเอสเตอร์นะครับ ด้วยขบวนการ แบบต่อเนื่องนะครับอ่ะเราไปดูกันเลย ก็ เดี๋ยวไปเลยอ้าว โอ้โห คนเยอะแยะมากนะครับ นี่คือ โรงงานครับต้น นะครับ เป็นโรงงานต้นแบบไบโอดีเซลนะครับโอ้มีลูกโป่งด้วยนะครับ โอ้ no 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 ก็มาอุดหนุนนะ นี่นะครับ อันเดียวพอนะครับ เท่าไหร่ ที่ทั้งมือเนี่ยพี่ ทั้งมือเนี่ย เท่าไหร่ นะครับสักครู่นะครับ
นะคะตรงหน้าบันไดทาง ร้าน คณะทรัพยากรธรรมชาติค่ะ
นะครับ ก็เห็นได้ว่าบรรยากาศที่นี่นะครับโอ้โหดูคนนะครับ มีการตรวจนะมีทหารมาช่วยด้วยนะครับ
100 บาท
นะ ก็ถือว่ามีการตรวจทุกคนนะครับ
มีมะนาวหลากหลายสายพันธุ์และไม้ดอกไม้ประดับต่างๆมากมาย
โอ้โหเยี่ยมมากครับที่นี่วันนี้นะครับ
ในส่วนของร้านอาหารชมรมพฤกษศาสตร์นะคะ
ปี 2559 นะครับเห็นได้ว่ารับคนเยอะแยะนะครับที่นี่
ข้าวโพดหวาน
มีทั้งหมด 10 วันครับ
โดยนักศึกษา จากชมรมภาควิชาพฤกษศาสตร์นะคะปลูกเองด้วย น้ำต่างๆนะคะมากมายเลย
ก็เหลืออีก 2-3 วันจะหมดแล้วนะครับก็รีบมานะครับ
น้ำลำไยนะคะกระเจี๊ยบแล้วก็มีข้าวโพดอบเนยนะคะ
อย่าลืมนะครับ
นึ่งพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
เยี่ยมมากเลยที่นี่
ร้านชมรมพฤกษศาสตร์
นะครับ จะมีสวนอาหารของเด็กมหาลัยนะครับ ช่วยกันนะจัดบูธจัดอะไรนะครับ ก็จะมีโอ้ชมรมนะพี่ๆน้องๆครับ ให้ แบ่งปันรอยยิ้มให้เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โหสมน้ำคุณนะครับเกี่ยวกับการจัดค่ายของมหาลัย นะครับ นี่นะครับ เป็นชมรมอนุรักษ์นะสิ่งแวดล้อมมอหาดใหญ่นะครับ เอาละครับ ไปต่อแล้วก็จะมีนะครับโห นี่นะครับ มาถึงก็เห็นนะครับโอ้โหการย่างอย่างสดๆนะครับเนี่ยครับไก่ย่างมุสลิมนะครับ มาที่นี่ได้เลยทางเข้า นะครับเป็นงาน Cowboy ด้วยสไตล์ Cowboy นะครับเนี่ย ราคาไม่แพงนะครับ เอาเราไปต่อนะครับ
ตรงนี้ค่ะ
โซนนี้ก็จะเป็นนะครับโอ้โห เนี่ย Cowboy โอ้ย โอ้ยสุดยอดแล้วก็มาถึงก็มีข้าวหลามนะครับข้าวหลามหนอนมนหรือเปล่านะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะโอ้โหย่างกันสดๆเลยนะครับเนี่ย
อ๋อตรงนี้เขานี้ไง
นี่นะครับมานะยำมานะนะครับโอ้โหสุดยอด ก็อย่าลืมมาให้ได้นะครับที่งานบอนะครับช็อปชิมชม ดื่มฟรีๆนะ นี่ไอเดียครับป๊อปคอร์นก็มี อ้าวแตงโมก็มีนะครับมาด้วยนะครับ
เข้ามาเลยค่ะอยากจะ
ก็สามารถไปซื้อเสื้อได้ครับเสียก็สดมากครับ
นะคะตรงนี้ค่ะ
ก็จะมีนะครับกะละแม
โบก้านะคะนมสดคาราเมล
อ๋อก็จะมีแฟรนไชส์ด้วยนะครับไก่ย่าง5 ดาว
นมสดชาเขียว และนมสดชาไทยนั่นเองนะคะวันนี้แน่นอนว่า
เอาละครับมาดูชิมฟรีนะครับมีอะไรบ้าง
ร้าน Coffee Break ของเรานะคะ
มาเจ้าชิมได้
อีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะมีการแจกของพรีเมียมกันด้วยนะคะจากนมสดแท้พัทลุงนะคะเพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้ก็แวะเบรกเติมเต็มความอร่อยและสุขภาพที่ดีกันได้ที่ร้าน Coffee Break ของเรานั่นเองค่ะ
ชิมมา นี่อะไรเนี่ย โอ้โหมีการชิมด้วยนะครับ เอาเนี่ยเอา โหชิม เอาเจอ ก็ตอนนี้ได้ไอรอนแมนมาแล้วนะครับ เราก็มีลูกชิ้นนะครับปลาแซลมอนนะครับเยอะแยะ ชิ้นใหญ่มาก ก็มาให้ได้เลยครับที่นี่นะครับ ชมช็อปชิมนะครับได้เลยครับจากที่ร้านนะครับดิสโก้นะครับลูกชิ้นใหญ่
มันจะมีอีกร้านหนึ่ง
น้ำจิ้มก็อร่อยด้วยนะครับ เชิญชิมฟรีนะครับที่ดัสดิสโก้นะครับ เนื้อชิ้นสุดยอดมากนะเห็นไก่
เชิญเลยนะคะตอนนี้ทางร้านคอฟฟี่เบรกของเราค่ะยังเปิดจัดจำหน่ายในส่วนของเมนูมาการองรวมไปถึงนมสดแท้จากพัทลุงค่ะเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาลองลิ้มชิมรสชาติกันได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเมนูเค้กหอมมงนะคะชิ้นละ35 บาทเป็นเค้กโรแฟตด้วยนั่นเอง และมาการอง by มิสเตอร์โจนะคะวันนี้แน่นอนว่าของอร่อยกันทุกวันติดใจความอร่อยตรงนี้นะคะไปอร่อยกันได้ที่งานค่ะทั้งหมดและทั้งสี่กันได้ด้วยนะคะขอขอบพระคุณโดยที่มาอุดหนุนด้วยนะคะ ด้วยกระบอกกระบอกนะคะที่ผลิตของนะคะนะคะรับประทานงานที่ได้จากที่หาไก่สดในกระลองของมิสเตอร์โจ
สวัสดีค่ะสอบถาม
นะคะเลย
ก็จะมีนะครับ
เข้ามา
นมสดแท้จาก
อร่อยง่ายครับจากปลาทะเลนะครับ
สดใหม่ก็ขายโดยจากที่
PFP นะครับ
เรียนตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะหรือว่าท่านใดสนใจนะคะ
น้ำกระลองจากพัทลุงนั่นเอง
ในผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปูอัดนะคะซาลาเปาปลาเต้าหู้ปลาลูกชิ้นปลานะคะ ก็สามารถ
ส่วนนี้จะเป็นลูกชิ้นหมดเลยนะครับมีลูกชิ้นแมนเอนะครับมีฮาลาลด้วย เนี่ย
ค่ะ
มาดูนะครับทูก็มีนะครับ แค่เทเลคอม TOT นะครับก็ดีแท็แล้วก็ AS นะครับ
ท่านใครสนใจมาเลยค่ะ100 เดียวเท่านั้นค่ะถูกมาก Google Cardboard รับไหมคะ100 เดียวพร้อมเสื้อค่ะนะคะตอนนี้ค่ะมาค่ะนะคะใครสนใจรีบเลยโทรฟรีในเครือข่าย dtac ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ2ค่ะให้คุณได้เล่นอินเทอร์เน็ตแบบ non-stop ใครชอบเล่นเน็ตใครชอบดู YouTube ใครชอบฟังเพลงนะคะฟังฟรีอย่างแน่นอนนะคะสวัสดีค่ะนี่กำลังไลฟ์อยู่ใช่ไหมคะยูนิแคทนะคะตอนนี้มีนาทีทองค่ะ สุขกับ อ่ะมาค่ะตอนนี้นะคะขอ
มีการ์ดบอร์ดด้วยนะครับ
หลังค่ะ4ท่านสุดท้ายเพียงแค่4ชิ้นเท่านั้นนะคะรอบนี้นาทีทองนาทีถูกค่ะ Google Cardboard นะคะพร้อมด้วยซิม Super 4G จาก dtac 100เดียวพร้อมเสื้อโทรฟรีใน dtac ตลอด 24 ชั่วโมงแบบไม่อั้นเล่นอินเทอร์เน็ตแบบ
ก็มี AS ด้วยนะครับก็มีจัดบูธนะครับ
non-stop นะคะตอนนี้ dtac ขออนุญาตนะคะนับ10ถึง0นะคะตอนนี้ dtac
ก็เป็นสมาชิกศิษย์เก่านะครับของคณะ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับที่นี่
สี่ค่ะ
ก็บริเวณนี้จะเป็นสมาคมนะครับหาดใหญ่สงขลานะครับ เกี่ยวลักษณะห้อง
เดี๋ยวน้องเนตขอถามคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะ โรงแรม วันนี้น้องเนตมากับโรงแรมอะไรคะ
วีว่า นะครับจะมีนะครับ ซากุระเยอะ
ได้คำตอบแล้วนะคะโรงแรมอะไรคะ
ๆวีว่า
โอ้โหถูกต้องนะคะ รางวัลนะคะ
เอาเร็ว
ไม่ไม่
ไม่ได้นะเป็นของการพูดเลยพูดเลย
ค่ะ ไม่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่ในหาดใหญ่อะค่ะด้านในมันจะมีโซนร้านอาหาร มีสวนสัตว์โซนสวนสนุกอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อยู่ตรงไหนฮะเนี่ยน่าจะ
ก่อนจะถึงริมรั้วหมูกระทะค่ะ
ฮะ
ก่อนจะถึงริมรั้วหมูกระทะค่ะ
อ๋อรู้แล้วคนนั้น อยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่หรอกนี่เข้าไปแล้วเลยนะ
อ๋อโอเค อยู่ตรงไหนนะ
สนใจไปเที่ยวไหม
ริมรั้ว
ค่ะริมรั้วหมูกระทะ
อ๋อคุ้นๆยังอ๋อที่ว่าร้อย
เนี่ยค่ะ ตรงไปหน้ามอใช่ไหมคะ แล้วก็ตรงไปข้างโลตัสเราจะเจอไฟแดงแรก แล้วก็เลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปนิดนึง
อ๋อ
แล้วก็จะเจอเลยจะอยู่ทางซ้ายมือ
โอเคโอเคแล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ยพวกนี้ค่า
ตอน
โปรโมชั่น
นี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่ก็คือผู้ใหญ่จะอยู่ที่100 บาท
อ่า
เด็กจะอยู่ที่50 บาทค่ะแล้วก็ภายในบัตรเราก็ได้เครื่องดื่มฟรีหนึ่งอย่าง แล้วก็อาหารสัตว์ฟรีหนึ่งอย่างด้วย
แล้วมีที่พักด้วยป่ะที่นั้น
ไม่ค่ะ
อ๋อโอเค
นี่ไม่ใช่โครงการบ้าน
โอเคครับขอบคุณครับ
สนใจไหม
ครับเดี๋ยวลง
ที่สองในกิจกรรมของ Rooftop Center นั่นเองแล้ววันนี้เนี่ยในเรื่องกิจกรรมพิเศษแบบนี้ก็ยังเจอกับดิฉันนะคะ MC
YouTube ให้ ก็ โอเคนะครับก็เป็นนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่หาดใหญ่นะลักษณะเป็นนะครับ
แม่ยิ้มก็ยิ้ม
Infinity Hall นะครับแล้วก็เป็นลักษณะแบบ
ถูกใจนะคะอย่าลืมค่ะวันนี้นะคะโปรโมชั่นดีๆเลยค่ะใครที่คิดที่จะสร้างบ้านหรือว่าสร้างอยู่แล้วนะคะวันนี้ค่ะไม่ว่าคุณนะคะอยากจะต่อเติม
ที่จอดรถเยอะนะครับมีฟาร์มแกะด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวให้ได้นะครับที่นี่นะครับ
หรือว่าจะเป็นรองรับก็ได้ฟังไว้เลยนะคะกับในส่วนของ Rooftop Center ของเราวันนี้ศูนย์ระบบหลังคาครบวงจรค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงหลังคากระเบื้องหลังคาและว่าระบบเหมาเลยเราบอกไว้เลยนะคะว่าที่นี่ที่เดียวนะคะที่จะช่วยให้คุณนะคะ
นี่นะครับไม่ไกลนะครับ
ประเมินราคา
มาต่อนะตอนนี้ผมอยู่ที่เกษตรหนุกหนานนะครับวัฒนธรรมต่างๆนะเทคโนโลยีต่างๆนะก็เห็นว่าคนชอบกันมากนะบริเวณนี้นะครับ ก็โอ้โห นี่นะครับ โอ้มีฟาร์มอะไรด้วยนะข้างในนะครับ
ผลิตภัณฑ์ในส่วนของโครงหลังคาอย่างเดียววันนี้
นี่นะครับเปปเปอร์เมนต์นะครับหอม
ในส่วนของกระเบื้องหลังคาเซรามิกดินเผาบัตเตอร์ไฟนั่นเองเราบอกไว้เลยค่ะเรากล้าการันตีเลย
เปปเปอร์เมนต์ เนี่ยหญ้าหวานนะครับ
กระเบื้องหลังคาเซรามิกดินเผาของเราวันนี้
เคี้ยวแล้วอมนะครับตอนนี้ นู่นครับในคลิปก็จะเป็นลักษณะเป็นน้ำออกจากไม้ไผ่มาแล้ว
ในบูธนี้นะครับบูธ
เสร็จแล้วออกมา
น้ำนะครับของ
เอาน้องเนท
สวัสดีค่ะศูนย์ ครับ น้ำมันไม่มีแล้วครับไกด์โทรศัพท์น้ำมันไม่มีแล้ว
นี่นะครับตัวย่อ เนี่ยครับ นี่นะผลก็มีเยอะนะครับมาได้เลยครับที่งานเกษตรที่ครับไม่ผิดหวัง ก็จะมีนะการจัดซุ้มจัดสวยมากบริเวณนี้
ของเราวันนี้นะคะเรารับประกันไปเลยถึง2 ปีวันนี้สร้างบ้านไหนค่ะท่านใดที่
นี่ครับกระจาย ผักนะครับสลัดวันนี้นะครับ ราคา 25 บาทนะครับนี่ใช้แบบไฮเปอร์โบลิกนะครับ ตัดแล้วก็ปุ๊บปลูกได้เลยนะครับ ถือว่าครบนะครับห้ามจับผักนะครับ แต่มันจะช้ำ นี่ครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับต้นกล้าเขานะครับ ต้นกล้านะครับ นี่ครับเขาจำหน่ายวันนี้นะครับห้ามจับผักนะครับกินได้นะผักสลัดนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งนะครับคือจากแผ่น จากเมล็ดอันเล็กๆครับใส่ปลูกในฟองน้ำนะครับ แล้ว มาปลูกในรางนะครับเป็นลักษณะเป็นใหญ่แบบนี้นะครับก็สามารถหาทานได้นะครับแต่ว่าจะแพงเล็กน้อยนะครับนี่ครับ ไฮโดรโปนิก
นะคะใครที่มาถึงได้วันนี้ไม่ได้นะหรือว่าใครที่จะสร้างบ้านก็ดีวันนี้
นี่นะครับคือต้องปลูกใน
แนะนำกันด้วยเลยนะคะกับโครงการเห็ดค่ะกับรถ
ใส่ในฟองน้ำก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มาตั้งบน ในกระถางสี ดำเล็กๆน้อยนะเนี่ยครับ ไม่ต้องใส่ดินนะครับแล้วก็ใส่ในรางน้ำจะมีระบบระบายน้ำเนี่ย
ของเรามาแจกกันด้วย
ดูดซับไปเรื่อยๆนะครับ
สนใจอยากได้แก้วสวยๆนี่โอ้โหคุณพี่ นี่นะคะ
แล้วบริเวณนี้จะเป็นเมลอนนะครับ
ตัวว่าพักเหรียญ
ลมควันด้วย
นะคะสำรวจในกระเป๋าสตางค์ของคุณเลย
นะครับก็ถือว่าเจ๋งนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วเป็นไงบ้าง
งานไป
แต่ว่ามันอยู่ลักษณะนะครับ ระบบปิดนะครับ
4 5ใค
เลมอนลมฟันเข้าไปดูเลยนะครับห้ามจับผลเลมอนนะ โอ้เนี่ยครับได้แล้วนะครับโอ้เลมอนนะของแต่นะห้ามจับนะแต่ว่าดูได้ ขอบคุณครับ โอ้โหดูนะครับผลเลมอน นี่นะครับ โอ้โหต้อง ผูกเชือกเอาไว้นะครับมันจะหนักนะครับ ใช้ระบบแขวนนะครับ แขวนกับเชือกไหลลงมา นี่ครับกระถางของเขา นะครับเขาปลูกกับกระถางนะครับแต่ว่า ต้องใช้แบบห้อยโหนนะครับบนเชือกบนสลิงนะครับแล้วผลมันอยู่ข้างล่างนะครับแต่ว่าห้ามจับนะเดี๋ยวมันเกิด การ error อะไรสักอย่างนะ ไม่โฟกัสนะเพราะแสงมันน้อยนะครับจากบริษัทนะครับนี่ครับ นะครับก็ถือว่าเป็นระบบปิดนะครับที่มัน work นะครับเนี่ย นี่ครับเลมอนนะครับของแท้นะครับทำจาก ปลูกที่บริเวณนี้นะครับที่ งานเกษตรมอ.อย่างเดียวเท่านั้นนะครับมาได้เลย เดี๋ยวกาแฟรีนะครับกาแฟรีเนสลีนเอาไม่ใช่ อ๋อแล้วครับ นี่นะครับ ยังเป็นวงรีอยู่นะครับฝั่งนี้ก็เป็นลักษณะเป็นทรงกลมแล้วนะครับก็ถือว่าเจ๋งมากนะครับแต่ว่าพยายามอย่าจับมันนะครับ ก็ถือว่าวิจัยมาถึงนี้ก็โอเคนะครับ ครับแต่ละแถวก็จะมีนะครับพันธุ์ของเขา อันนี้เป็นพันธุ์นะแถวแรกก็เป็นพันธุ์ บารามีนะครับเนี่ยแถวนี้นะครับแถวที่สองก็เป็นลักษณะนะครับเป็นพันธุ์เลมอนฮา บิกิลนะครับ อย่างที่สามอันที่สี่ก็เป็นลักษณะนะครับเป็นนี่นะครับ ก็จะมีหลายพันธุ์เหมือนกันนะครับสำหรับเลมอนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe กันพลัสด้วยนะครับสำหรับโครงการดีๆนี้นะครับที่ งานเกษตรมาให้ได้นะครับ
นอกจากนี้ยังมีร้าน Cowboy PUB นะคะจำหน่ายอาหารอีสานนะคะ แล้วก็ไก่